เมื่อวานนี้มทหนึ่งฮะนายอนุทินชาญวีรกูลได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก นะนำเสนอคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็มีข้อความว่า ไม่ใช่แค่ตั้งใจยืนถวายความเคารพในโรงหนังด้วยความภาคภูมิใจ ถ้ามีที่ว่างถ้ามีที่กว้างพอให้กราบได้ก็จะกราบครับ แล้วดูคลิปที่คุณอนุทินเดียโพสต์ฮะ
เขาจะชอบพูดว่าถ้าแต่ก่อนค่ะเขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตแล้ว รัชกาลที่สิบจะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้งไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะหนูกลัวว่าจะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดีหนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับแล้วก็โอกาสดีๆที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน หนูอยากจะเป็นครูค่ะเพราะว่าหนูอยากไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเองขอให้เราทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะแล้วก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล ให้พวกหนูชาวม้งทุกคนมีแผ่นดินไว้อยู่ค่ะขอบคุณค่ะ แต่ก่อนค่ะ
ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นคลิปที่มทหนึ่งเนี่ยโพสต์เมื่อคืนนี้
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่ยืน ในโรงภาพยนตร์ถ้ามีที่กว้างพอก็จะกราบด้วย
อืม
ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ
ค่ะ